ว้าวนี่นะครับผมพลาสติกจากที่เป็นสีซีดๆนะครับผมจะแบ่งครึ่งไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ฝั่งที่เช็ดแล้วและก็ยังไม่เช็ดนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็มาพบกับsomtawin Style by อาร์ทอีกเช่นเดิมนะครับผมวันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมไปดูพลาสติกนะครับผมที่อยู่รอบคันรถของเรานะครับผมส่วนมากนะครับผมพลาสติกนะครับก็จะมีสีซีดนะครับผมในรถที่มีอายุการใช้งานมากกว่าสามปีขึ้นไปนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันนะครับวันนี้นะครับผมผมมีน้ำยาตัวไหนนะครับผมที่จะทำให้พลาสติกของเรานะครับกลับมามีความดำเงางามอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมเผื่อว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยนะครับครับผมที่หน้ารถของผมนะครับก็จะมีสีซีดแบบนี้นะครับผมเป็นขาวๆนะครับ นี่นะครับผมจากรถที่มีอายุการใช้งานมากกว่าสามปีถึงสี่ปีนะครับผมนี่นะครับ ก็จะเป็นสีซีดนะครับผมเนื่องจากว่านะครับผม เราจอดไว้ตากแดดนะครับเพื่อนๆครับผมพลาสติกเหล่านี้นะครับผมก็จะมีอายุการใช้งานนะครับผมถ้ามีอายุการใช้งานมากกว่าสี่ปีถึงห้าปีขึ้นไปนะครับผมก็จะเป็นสีซีดแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับผมผมก็จะมีน้ำยานะครับผมจากของใช้ภายในบ้านของเรานะครับผมทำให้พลาสติกตัวนี้นะครับผมกลับมาดำเงางามอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับผมด้วยของใช้ภายในบ้านของเรานะครับผมง่ายๆนะครับผมหาได้ง่ายๆนะครับจะเป็นน้ำยาตัวไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ก็จะเป็น baby oil นะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับของใช้ภายในบ้านของเรานะครับผม baby oil นี่นะครับผมก็จะมีประโยชน์หลายอย่างนะครับอย่างเช่นเอาไว้ทาบำรุงผิวนะครับผมหรือว่าเอาไว้ถนอมสีรถนะครับและก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมผมก็จะเอามาใช้เป็นถนอมพลาสติกนะครับผมทำให้พลาสติกของเรานะครับกลับมาดำเงางามอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับผมเรามาลองน้ำมัน oil ด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับผมว่าพลาสติกของเรานะครับผมเมื่อโดนน้ำมัน oil แล้วมันจะเป็นแบบไหนนะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับน้ำมัน
Okay.
oil ของเรานะครับ เราก็จะ เทใส่ฟองน้ำของเรานะครับเราก็จะ เช็ดพลาสติกของเราไปเลยนะครับเพื่อนๆครับผม ว้าวนี่นะครับผมพลาสติกจากที่เป็นสีซีดๆนะครับผมจะแบ่งครึ่งไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ฝั่งที่เช็ดแล้วและก็ยังไม่เช็ดนะครับผม เดี๋ยวถ้ายังไงเราก็จะปล่อยทิ้งไว้สักประมาณห้านาทีนะครับผมเราก็จะกลับมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าพลาสติกของเรานะครับผมจะดำเงางามเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ น้ำมัน oil ของเรานะครับผมก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับเพื่อนๆครับผมสามารถถนอมสีรถก็ได้นะครับผม แล้วก็ถนอมพลาสติกให้พลาสติกของเรานะครับผมกลับมาดำเงางามอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อนๆครับ เช็ดได้ทั้งคันก็ได้นะครับเพื่อนๆครับผมน้ำมัน oil นะครับเช็ดได้ทั้งสีรถแล้วก็พลาสติกนะครับผมที่ นี่นะครับผม เบบี้ออยล์ของเรานะครับผมก็สามารถถนอมสีรถก็ได้นะครับและก็สามารถถนอมพลาสติกสีซีดนะครับผมให้กลับมาดำเงางามอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมเป็นไงบ้างครับ เราก็มาสังเกตดูนะครับผม ความดำเงางามนะครับผมนี่นะครับ ว้าวนะครับผม โอเคนี่นะครับผม ฝั่งนี้นะครับผมที่เรายังไม่ได้เช็ดนะครับ เราแบ่งครึ่งไว้นะครับผมเพื่อนๆเห็นไหมครับผมว่าฝั่งที่เรายังไม่ได้เช็ดนะครับผมเป็นสีขาวนะครับผมเป็นรอยซีดนะครับ เนื่องจากพลาสติกมันหมดอายุการใช้งานหรือว่ามันตากแดดนานๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับ ต่อมานะครับผม เราก็ จะใส่เบบี้ออยล์เข้าไปนะครับผมเพื่อนๆครับนี่นะครับ นี่นะครับว้าว ดำเงางามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ เบบี้ออยล์นี่ก็หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับผมหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆบ้านเรานะครับ โอ้ นี่นะครับผม ดำเงางามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับ ว้าวสุดยอดเลยครับผม ของใช้ภายในบ้านของเรานะครับเพื่อนๆครับ โอเคนี่นะครับผมพลาสติกจากสีซีดๆนะครับเพื่อนๆครับก็กลับมาดำเงางามอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่นะครับ ว้าวสุดยอดเลยนะครับผมแล้วก็เช็ดให้แห้งเลยนะครับผมแล้วก็ตากแดดไว้ให้แห้งนะครับผม ไม่งั้นอาจจะมีขี้ฝุ่นเกาะเยอะนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมทำใช้กันนะครับเพื่อนๆครับผมใครที่มีเบบี้ออยล์อยู่ในบ้านนะครับผมที่คุณแม่บ้านนะครับผมหรือว่าเด็กๆนะครับผมซื้อมาบำรุงผิวนะครับ นี่นะครับผมก็อย่าลืมเอามาทำใช้กันนะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับเงางามวิบวับเลยนะครับเพื่อนๆครับผม ว้าวเหมือนได้ใหม่เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ สุดยอดเลยครับ เป็นไงบ้างครับผม เราก็จะปล่อยทิ้งสักประมาณห้านาทีนะครับปล่อยให้น้ำมันออยล์แห้งก่อนนะครับผมเราก็จะมาทดสอบดูนะครับว่าน้ำมันออยล์ของเรานะครับผมจะทำให้พลาสติกของเรานะครับผมดำติดทนนานหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับผมเดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะครับ
A few moments later.
ขณะที่เรารออยู่นะครับผมเราก็จะเช็ดตรงข้างๆกระจกนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีซีดเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับเพื่อนๆสังเกตดูได้นะครับผมเป็นสีขาวๆนะครับผมนี่นะครับ เราก็จะเช็ดให้มันดำเหมือนกันเลยนะครับ นี่นะครับผม เบบี้ออยล์นี่ก็สามารถเช็ดได้รอบคันเลยนะครับผม ถนอมสีรถก็ได้นะครับเพื่อนๆครับผมจากสีรถซีดๆนะครับใช้เบบี้ออยล์นะครับผมเช็ดเบาๆนะครับผมเช็ดให้เป็นวงกลมนะครับ สีรถของเราก็จะกลับมาเงางามเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆครับผมนี่นะครับว้าวนะครับผม สุดยอดนะครับโอเคครับผมถ้ายังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับผมที่เราทิ้งไว้สักประมาณห้านาทีนะครับผมว่า พลาสติกที่เราขัดทิ้งไว้นะครับผมจะดำเงางามอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันนะครับ โอเคนี่นะครับผม ว้าวพลาสติกของเรานะครับผม เงางามวิบวับเลยนะครับเพื่อนๆครับ เหมือนได้ใหม่เลยนะครับผมไปดูฝั่งโน้นกันนะครับ นี่นะครับ มันดำจริงๆนะครับเพื่อนๆครับผมนี่นะครับ ว้าว นี่นะครับ ดำเงางามวิบวับเลยนะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นสีซีดเหมือนกันนะครับผมแต่ซีดไม่ค่อยเยอะเนาะนะครับผมแล้วก็สามารถเช็ดได้นะครับ เบบี้ออยล์ถนอมผิวนะครับผมก็สามารถเอามาถนอมพลาสติกสีรถยนต์สีซีดได้นะครับผมแล้วก็ สีของรถยนต์ที่มันซีดนะครับผมก็สามารถเช็ดได้รอบคันเลยนะครับผมให้สีรถของเรานะครับกลับมาดำเงางามวิบวับอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับผมรถของเราก็กลับมาดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับผมด้วยเบบี้ออยล์ของใช้ภายในบ้านของเรานะครับเพื่อนๆครับ ซื้อมาครั้งเดียวนะครับผมเช็ดได้รอบคันนะครับผมเช็ดได้หลายเดือนด้วยนะครับผมถูกและก็ประหยัดครับผมสุดยอดครับ เป็นไงบ้างครับผมหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับขับรถดีมีน้ำใจภัยไม่มีนะครับถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมเผื่อว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมถ้ายังไงนะครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมร่ำๆรวยๆนะครับผมสวัสดีครับ